ผู้หญิงคนนี้นะฮะเธอเนี่ยนั่งอยู่ดีๆ แล้วก็หลุดเข้าไปอยู่ในนิยายจีนชื่อดังที่เธอเนี่ยกำลังนั่งอ่านอยู่ และตัวละครที่เธอได้รับนะฮะก็เป็นถึงภรรยาขององค์ชายเล็กแห่งตระกูลโฮ แต่ณเวลานั้นเนี่ยที่เธอได้หลุดเข้าไปนะฮะเหตุการณ์ในตอนนั้นเนี่ยมันช่างน่าอัปยศสุดๆ เพราะว่าเธอนะฮะได้ถูกทำให้สลบไปจากสิ่งที่องค์ชายคนนี้บังคับให้กิน เพื่อที่เขานะฮะจะได้เล่นจ้ำบ๊ากับสาวใช้นางโลมคนหนึ่งบนเตียงได้อย่างสบายใจ แต่แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนขององค์ชายคนเล็กคนนี้เลยนะฮะเมื่อภรรยาของเขาเนี่ยได้ฟื้นขึ้นมาก่อนกำหนดทำให้องค์ชายคนนี้นะงงเลยว่าไอฤทธิ์ของสิ่งที่เขาได้ให้กินเข้าไปเนี่ยมันน่าจะนานกว่านี้ไม่ใช่หรอทำไมนางเนี่ยถึงฟื้นขึ้นมาได้ก่อนกำหนดเรื่องราวนี้นะฮะมันก็ได้ใหญ่โตไปจนของคนตระกูลโฮเนี่ยรู้เรื่องทั้งหมดเลย จนณเวลานั้นนะฮะทุกคนเนี่ยต้องออกมาเคลียร์กับองค์ชายคนเล็กคนนี้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ที่จะเอาสาวใช้นางโลมคนนี้นะฮะเป็นเมียคนที่สองเพราะว่าเรื่องแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงของตระกูลมาก จึงได้สั่งลงโทษนางโลมคนนี้นะฮะแต่ว่านางโลมคนนี้ก็ยังฉลาดไงเธอเนี่ยได้อ้างว่าเธอนะฮะได้ตั้งท้องกับองค์ชายคน